สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับผมวันนี้เรามากันอยู่ที่ตัวละครของ Gladiator กันอีกแล้วนะครับโดยวันนี้นะครับเราจะมาคุยกันในประเด็นการลงแจเลเวล6กันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งการทางเลือกนะครับผมสำหรับคนที่ต้องการจะฟาร์มหินขาวแล้วก็ได้ลุ้นเจาะขาวไปในตัวนะครับเพราะว่าหลายๆท่านเองเนี่ยก็ผ่านพ้นช่วงเลเวลที่ลงแจ4แจ5ได้มาแล้วนะครับแล้วการจะปั้นตัวเด็กไปลงเนี่ยก็จะเสียเวลาในการย้ายของไปมาหรือว่า อาจจะต้องสลับของบ่อยนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำ trick เล็กน้อยๆนะครับในการลงแจ6นะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางสำหรับการฟาร์มให้กับเพื่อนๆได้บ้างนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกก่อนว่าดันแจ6นั้นไม่ยากเลยนะครับถึงแม้ว่า monster มันจะมีพลังโจมตีที่สูงนะครับแล้วก็มีระยะการโจมตีที่ไกลเนี่ยเราก็ยังที่จะสามารถลงดันนี้ได้อยู่นะครับโดยเราจะใช้ trick เดิมนะครับ trick เดียวกันกับการที่เราลงแจ5เลยนะครับผมนั่นก็คือการลากมอนไปทิ้งนะครับแล้วก็รอลากบอสนะครับแต่รอบนี้เนี่ยที่แตกต่างกันจากในคลิปแจ5ของผมก็คือผมจะไม่ลงไปเคลียร์มอนนะครับส่วนตัวผมเนี่ยผมรู้สึกว่ามอนแจ6นั้นลากได้ง่ายกว่าแจ5พอสมควรนะครับมันจะไม่เหมือนเจ้าตัวโกเลมในแจ5นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะสะดวกขึ้นนะครับผมสำหรับคนที่มีเวลาในการลงดันน้อยหรืออาจจะอยากลงดันแบบชิวๆนะครับแบบดูหนังไปรอตีบอสอะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยแน่นอนนะครับว่าสิ่งสำคัญในการลากมอนนะครับแล้วก็การลากบอสเนี่ยสิ่งสำคัญเลยก็คือ skill เวทระยะไกลนะครับแล้วก็ skill buff มิดต่างๆนะครับผมตามสายอาชีพของตนเองนะหรือสำหรับคนที่ยังลากมอนได้ไม่เยอะในช่วงแรกเนี่ย item ที่จะช่วยได้นั้นก็คือยาหลบเลเวล4นะครับซึ่งเจ้าตัวยา Evasion Level 4เนี่ยช่วยได้เยอะมากๆนะครับเราสามารถใช้ยาตัวเนี้ยนะครับผมแทนการกด buff หรือว่าใช้กดเพิ่มกรณีที่ว่าเราไม่สามารถลากมอนได้จนหมดนะครับหรือว่าเราลากมอนได้ไม่เยอะพออะไรอย่างเงี้ยนะครับ โดยวิธีการลงนั้นนะครับหลังจากที่เราเข้าดันมาแล้วนะครับแล้วก็ตีประตูตามปกติเนี่ยผมจะปล่อยมอนเกิดไปเรื่อยๆนะครับจนถึงช่วงเวลาประมาณนาทีที่ 11.30 นะครับ ตรงนี้เนี่ยถ้าใครยังไม่ชัวร์เรื่องการลากนะครับ ก็สามารถที่จะเคลียร์มอนในช่วง wave แรกๆไปก่อนได้นะครับเพราะมอน wave แรกๆเนี่ยมันไม่ได้โหดมากนะครับแต่เอาจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับการเคลียร์มอนเนี่ยคือถ้า ไม่ซีเรียสจริงๆเนี่ยไม่ต้องเคลียร์ก็ได้นะครับ เมื่อถึงนาทีที่ 11.30 แล้วนะครับมันจะมีมอนตัวเล็กๆสีแดงๆเกิดขึ้นมานะครับเราจะลงไปเพื่อลากมอนตัวนี้เข้ามุมนะครับโดยเราจะต้องเดินอ้อมจากหน้าประตูเนี่ยไปทางด้านหลังประตูนะครับเพื่อทำการลงไปลากมอนนะครับณตรงนี้เนี่ยเราจะไม่ลงไปจากด้านหน้าโดยตรงนะครับเพราะว่ามันจะทำให้มอนเนี่ยมากองอยู่ข้างหน้าเยอะนะครับต้องอ้อมเอานะเมื่อเราลงไปนะครับให้ใช้ buff มิดนะครับหรือว่า buff เอาตัวรอดของแต่ละอาชีพนะครับในการลาก ส่วนวิธีการลากนั้นนะครับให้พยายามเดินไปยังบริเวณมอนที่อยู่กลุ่มด้านหน้านะครับจากนั้นเนี่ยก็ให้พยายามค่อยๆเดินลากมันกลับมาด้านหลังนะครับและลากมันเข้าสู่มุมใดมุมหนึ่งก่อนนะครับโดยจะต้องใจเย็นๆนะครับอย่าเดินเร็วเกินไปนะครับเพราะมอนด้านหน้าเนี่ยมันจะเดินตามเรามาไม่ทันนะครับก็พยายามลากตามในคลิปก็ได้นะครับเอาเข้ามุมเท่าที่จะทำได้นะครับแล้วก็เดินวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้เนี่ยหลังจากที่เราตายนะครับ buff จะ cooldown นะครับถ้าใครไม่ชัวร์นะครับว่ามอนตามมาเยอะหรือเปล่านะครับให้วิ่งลงไปลากซ้ำนะครับโดยลากอยู่แค่ที่บริเวณบันไดเท่านั้นนะครับไม่ต้องลงไปลึกนะครับแต่ถ้าใครอยากลากให้ชัวร์หน่อยก็ตรงเนี้ยสามารถใช้ยาหลบเลเวล4เนี่ยเป็นตัวช่วยได้นะครับก็เราจะสามารถลากมอนที่เหลือเนี่ยมาได้เยอะขึ้นนะครับ แต่กรณีที่ถ้าเรามั่นใจแล้วนะครับไม่ต้องการที่จะลากซ้ำนะครับเราก็จะรอ delay นะครับ delay buff อีกประมาณ3นาทีเพื่อลากมอนอีก1รอบนะครับ พอนาทีที่ 8.30 เนี่ยมอนอีกเซตหนึ่งจะเกิดและ buff เราจะมาพอดีนะครับให้เราลงไปเพื่อลากมอนอีกครั้งนึงครับโดยรอบนี้เนี่ยเราจะทำเหมือนเดิมนะผมก็คือกด buff มิดนะครับแล้วก็วิ่งไปด้านหน้าแล้วก็พยายามดึงมอนจากด้านหน้าเนี่ยให้เดินตามมาเรื่อยๆนะครับ จากในคลิปเนี่ยจะเห็นได้ว่าผมเนี่ยจะพยายามลากแล้วก็วิ่งออกข้างก่อนเสมอนะครับจากนั้นเนี่ยค่อยวนกลับเข้าสู่ด้านหลังนะครับ โดยรอบนี้เนี่ยเราจะลากมอนเข้าสู่อีกมุมหนึ่งนะครับ แต่จากในคลิปนะครับในจังหวะนี้ผมจะใช้ยาหลบนะครับเป็นตัวอย่างให้ดูเพราะว่าข้อดีของยาหลบเนี่ยคือมันจะมีระยะเวลาที่นานมากนะครับมันทำให้เราสามารถลากมอนได้ในระยะที่ไกลขึ้นนะครับ แต่ยาหลบเนี่ยมันยังไม่แบบว่าหลบได้แบบ 100% นะถ้าคือดวงซวยมากๆก็จะมีโดนจุกได้บ้างเลยครับแต่โอกาสน้อยนะครับที่จะตายจากการกดยาหลบนะก็ให้เราลากมอนนะครับมากองไว้ตาม step นะครับลากทิ้งวนไปวนมาอะไรเงี้ยจนเราคิดว่ามอนที่อยู่ด้านหน้ามาด้านหลังจนเกือบหมดแล้วนะครับ trick มีง่ายๆแค่นี้เองนะครับพยายามให้มอนที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยมาอยู่ด้านหลังให้ได้มากที่สุดนะครับหลังจากที่เราตายนะครับก็ตีประตูแล้วก็กลับมายืนรอบอสด้านในได้เลยนะครับสังเกตว่าตอนที่บอสเกิดนะครับบริเวณด้านหน้าเนี่ยจะโล่งมากนะครับเราสามารถเห็นบอสเนี่ยได้ง่ายนะครับแล้วก็สามารถลากบอสได้ง่ายมากนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้ buff มิดในการลากเลยด้วยซ้ำนะครับเพราะว่า มอนมันน้อยจริงๆนะครับเราสามารถดึงบอสออกมาได้ง่ายๆเลยนะครับก็หลังจากที่เราล็อกหัวบอสแล้วนะครับก็ทำการยิง skill เวทนะครับแล้วก็ phase หลบและยืนรอตาม step เดิมเลยนะครับตาม step ในคลิปแจ 5 เลยนะครับ ยิง skill เวท phase หลบแล้วก็ยืนรอนะครับผมซึ่งอย่างที่บอกว่ามอนใน map เนี้ยมันจะมีระยะการมองเห็นค่อนข้างไกลครับคือจะมีมอนหลุดตามมาบ้างก็ไม่แปลกนะครับบอกแต่ว่าส่วนใหญ่จะตามมาไม่เยอะนะ ก็ให้ทำตามแบบในคลิปก็ได้นะครับให้ลากมอนไปทิ้งไว้อีกฝั่งนะครับแล้วเราก็ค่อยดึงบอสกลับมาตามแบบในคลิปเลยนะครับจากนั้นก็ทำ damage ใส่บอสตามปกตินะครับอย่าลืมกด buff ให้ครบด้วยนะครับเพราะว่าอย่างในคลิปเนี่ยผมก็ดันพลาดไปลืมกด buff ซะงั้นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วมันยังมี trick อีกอย่างหนึ่งนะครับผมสำหรับคนที่ไม่ได้อยากลาก2รอบนะครับคืออยากลากแค่รอบเดียวจบไปเลยนะครับก็เปลี่ยนจากการลากมอนในนาทีที่ 11.30 แล้วนะครับให้มาลากมอนในช่วง 0.30 แทนนะครับ โดยในจุดนี้เนี่ยเราสามารถลากมอนตัวนี้ตัวเดียวก็ได้นะครับ แต่ว่าข้อเสียคือถ้า buff มิดเราไม่พอเนี่ยเราก็อาจจะลากมันมาได้ไม่หมดนะ แต่ว่าสำหรับคนที่อยากลากรอบเดียวจริงๆนะครับ ก็ให้ลงไปลากมาทีนึงแล้วก็กดยาหลบต่อได้นะครับ เราก็จะสามารถลงไปลากมอนได้ในครั้งเดียวนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องลงไปหลายรอบอะไรเงี้ยนะ ก็ลองดูนะครับผมสำหรับคนที่สนใจก็อาจจะเป็น trick เล็กๆน้อยๆนะ หลังจากที่เราทำ damage ใส่บอสจนตายนะครับ ก็เช่นกันนะครับ เวลากล่องเกิดเนี่ยก็จะมองเห็นกล่องแบบง่ายๆโล่งๆเลยนะครับ เราสามารถยิง skill จากระยะไกลเพื่อตีกล่องได้เลย หรือว่าจะกด buff มิดเข้าไปตีก็ได้ตามปกตินะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับดันแจ 6 นะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับไปลงทุนลุ้นเจาะแดงเจาะขาวหรือว่าแหวนบวก1บวก2อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เป็นอีกอันนึงนะที่หินขาวตกง่าย แต่ว่าหินฟอสคอก็ตกง่ายเช่นกันนะครับ แต่คิดซะว่าลงมาลุ้นเจาะขาวอะไรเงี้ยนะครับ ดูหนังไปลงไปชิวๆหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่นใหม่ๆได้บ้างนะครับ ก็เผื่อว่าท่านใดอยากลองลงก็สามารถดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างแล้วก็ลองดูได้นะครับ ถ้าดูแล้วยังงงๆเนี่ยก็ลอง กด pause หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือว่ารายละเอียดของการ phase dash อะไรเงี้ยก็ไปดูคลิปของแจ 5 ได้เช่นกันนะครับผม แต่ผมรู้สึกว่าดันเนี้ยลงง่ายกว่าแจ 5 พอสมควรนะครับ เพราะว่าเราแทบไม่ต้องตีมอนไม่ต้องเคลียร์มอนเลยนะครับ แค่รอลากอย่างเดียวเนาะจริงๆแล้วเนี่ยแบบไม่ลากมอนเนี่ยผมเคยลองเหมือนกันนะกับตัว Gladiator เนี่ยถามว่าได้ไหมก็ได้นะครับ เพียงแต่ว่าตอนจังหวะที่ดึงบอสออกมาเนี่ยมันจะเหนื่อยมากนะครับ แล้วก็มันต้องดึงบอสให้เป๊ะจริงๆ เพราะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมอนมันไม่ได้แบบตีแรงเราตายไวขนาดนั้นนะครับ แต่สิ่งที่มันยากคือเราไม่สามารถล็อกเป้าของบอสได้เท่านั้นเองนะครับ เพราะว่ามอนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะมีขนาดใหญ่กว่าบอสมากๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับผมเดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมบ๊ายบาย